โอ้เจ้าลูกตั๊กแตนน้อยน่ารัก เนี่ยมาหากินกับ ดอกไม้ที่สวยเนี่ย ก็คง กินกลีบอ่อนๆนะของดอกไม้หรือไม่ก็มาหาดูดน้ำหวานนะ น่ารักเลย นี่แหละเรื่องของธรรมชาติสวยงาม ดอกไม้สวยๆวันนี้นะพุทธรักษา
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
ดีครับวันนี้น้าเล็กพามาชมดอกไม้สวยๆนะ ยามเช้า แสงอาทิตย์สาดส่องเข้ามาแล้ว อันนี้คือดอกพุทธรักษา ก็เป็นถือว่าเป็นไม้ที่อยู่คู่คนไทยมานานนะ ดอกสีเหลืองๆแกมสีออกโทนสีส้มนะ สวยงามฮะส้มสเปซสเปซแล้วก็มีสีแดงบ้าง สวยงามฮะ ก็มีลักษณะเหมือนต้น มันสาคูนะเนี่ยใบของเขา ก็ถือว่าปลูกง่ายนะชอบ บรรยากาศแบบ ริมน้ำเนี่ยดีมากๆ ปลูกไว้ประดับสวยงามนะจะปลูกใส่กระถางก็ได้แต่ว่า น้ำจะต้องถึง นะ อย่าปล่อยให้แห้ง ถ้าปล่อยให้แห้งแล้วก็จะ เริ่มไม่สมบูรณ์นะใบไม่สมบูรณ์ดอกก็ไม่สวยหรือว่าอาจจะ ไม่ออกดอกได้ สวัสดีครับวันนี้บรรยากาศยามเช้า น้าเล็กพาเลาะชมดอกไม้ในสวน วันนี้เจอดอกไม้สวยๆที่ชื่อว่าดอกพุทธรักษา ก็เป็นดอกไม้เก่าแก่ของเมืองไทยเราฮะ ดอกสวยๆฮะสีออกโทน เหลือง นะส้มสเปรดนะฮะ ออกแดงๆนิดหนึ่ง สวยงามฮะ ก็เป็นไม้ที่เลี้ยงง่ายปลูกตามริมคลองเนี่ยโอ้โหชอบมาก ดอกสวยงาม ซึ่งปกติเขาจะมีหลากหลายสีนะ สีชมพูก็มีสีขาวก็มีนะฮะสีเหลืองนะ มีหลากหลายสีฮะ แต่ที่นี่เรามีสีเดียวนะฮะ ก็คือมีชนิด ชนิดเดียวว่างั้นฮะมี แบบ ดอกลายฮะ สีส้มสเปรดสวยฮะ ดู เฉดสีที่เขาสาดไปใน กลีบดอกฮะ สีเหลืองแล้วก็ยังมีสีออก โทนแดงๆฮะนะ เนี่ย สาดไป สวยงามฮะสวยงามมากๆในแต่ละกลีบดอกก็ จะมีสีที่แตกต่างกันออกไป นี่แหละ เลี้ยงได้นะ คือว่า ทนทานนะ มีอายุยืนนาน นะ เรื่องของ โรคหรือแมลงรบกวนนี่ก็ถือว่าน้อยนะไม่ค่อยเห็นมีอะไร ขยายพันธุ์ก็ง่ายนะโดยการ แยกหน่อไปปลูกหรือว่าเมล็ดนะ เนี่ยเพาะเมล็ดก็ได้เนี่ยฮะนี่ ที่เขาออกดอกไปแล้วนี่มีเมล็ดแล้ว นี่ เป็นผลเขียวๆของเขาเนี่ย แก่ก็สามารถที่จะเอาเมล็ดของเขาเนี่ย ไปเพาะได้ปลูกได้ อืมนู่น มีเยอะเหมือนกัน สำหรับวันนี้นะเล็กก็มาแนะนำ ไม้ที่น่าปลูกอีกชนิดหนึ่งดอกไม้สวยงามก็คือ ดอกพุทธรักษาครับผม ครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมน้าเล็กแต่ใน Channel สวัสดีครับ